ครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่เอกผู้นำรายการครับชิงรางวัลพิเศษ ไปกลับกันที่ หนึ่งแสนหกหมื่นบาท กลับไปดูข้อมูลทางด้านของฝั่งแดงนะครับ แดงก็คือทางด้านของวันพิชิตสองวันพิชิตอายุยี่สิบเจ็ดปีครับวันพิชิตนี่ชื่อจริงว่าธนพลปวงกระโทกนะเกิดที่บ้านสมัยสอตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสองวันพิชิตที่บ้านประดาตำบลตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ มีโดเรมอนชอห้าพยัคฆ์นี่เป็นในด้านผู้ฝึกสอนมีฝ่ายเจิมวิเศษทรัพย์เป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการนะต่อยเอาไว้ครั้งสุดท้ายก็เอาชนะคะแนนเพชรศิริโชคธนพลรีสอร์ทมา ส่วนทางด้านของฝั่งน้ำเงินเนี่ย ก็คือทางด้านของเทพพามินธนพลรีสอร์ท กับหรือก็สัมป่างามปลอประมุขเกิดที่ บ้านสัมป่างามตำบลทุ่งกระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ชื่อจริงว่าคามิน เพียรวิชานะอายุยี่สิบห้าปีนะเจ้าของส่วนสูงร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะ ปัจจุบันก็ซ้อมที่ค่ายมวยธนพลรีสอร์ทที่บ้านป่าไร่ ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมีคุณไพเราะอันสูงเนินนะ เป็นผู้จัดการแล้วก็วัฒนะนะมี ทางด้านของครูนะ ชัยพร สุขเนตรเป็นผู้ฝึกสอนนะ จากสี่ครั้งชนะสี่สิบแปดแพ้เก้าเสมอสามในสามครั้งหลังที่ต่อยเอาไว้ก็มีแพ้คะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะคะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์ครั้งสุดท้ายไป ชนะน็อกหนึ่งราศีสิทธิ์พนมทองนะ นี่ นี่คือข้อมูลประกอบการชมการเชียร์กับ คู่มวยคู่นี้ ส่วนกรรมการภาคเองก็ใช้กรรมการโชคชัยพรานพริมในภาคเวทีนะ นี่ให้คะแนนก็มีคนเพ็ญตามจิตมีอุทัยสิริสำราญแล้วก็เอกรินทร์ทวีพร้อมนะ หลับวันที่ หลับ สิบสามครับอังคารที่สิบสามสิงหาคมนะ รายการมวยฟรีศึกวันกตัญญูนะที่กระเวทีมวยชั่วคราวบ้านสี่เหลี่ยมตำบลสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ กลับโดยทีมงานของวินแท็กซี่จัดได้ไปดู รุ่งเรืองเล็กสินงการต่อยกระด้านของเสาหลักเอกเพชรสีทองมีเพชรโกยชัยสิทธิพนมทองเกษมสันสิทธิอันนาดูรักทุกคนลูกบุญมีชกกระด้านของขุนทัพเกียรติต้นแก้วปลาสักสองโคเกิดกับหนึ่งราศีสิทธิพนมทองดูน้องโอชอเดินกับยอดอาวุธสองเกียรติเจริญสิริพร้อมกับคู่มวยประกอบรายการอีกยี่สิบสี่คู่นะครับ วันที่สิบสามสิงหาคมที่บ้านสี่เหลี่ยมตำบลสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะไปครับชมฟรีนะ สิบแปดสิงหาคมนี้อีกหนึ่งรายการครับศึกวันสอนพลยิมที่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนรังอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาโดยครอบครัวของสอนพลยิมจัดไว้น่าชม ไปดูเพชรมงคลสอนพลยิมกับทางด้านของเพชรไทยแลนด์อาศึกมวยไทยมีเพชรดำสิทธิ์แสนเชิญทางด้านของเพชรพันล้านค่ายเพชรบุรี นี่พลอยเงินอาศึกมวยไทยต่อยปราบบนเพชรหนองกี่แล้วก็มีโค้ชเดชสิทธิ์แสนเชิญกับซุปเปอร์โบ๊ทบอมงคลอินชาตินวรสวอพรักกับด้านของเพชรบวกแก้วค่ายเพชรบุรีมาวินสองบุญเลี้ยงกับเฮอริเคนปอมงคลอินอ่ะมวยดีทั้งนั้นเนี่ย กรรมการชุดเพชรเกษมตัดสินนะครับสิบแปดสิงหาคมที่ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนรังอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะ อ่ะไปบนเวทีครับคู่ชิงแสนหกหมื่นบาทนะ แดงนี่ วันพิชิตสองวันพิชิตน้ำเงินนะนี่คือเทพคามินทร์พลรีสอร์ทหรือเจ้าสัตว์ป่างามวอประมุข นี่เตะเจาะยางครับหน้ากระจกนะ นี่พยายามย้ำนะ แล้วโดนเข้าไปแทงนะ นี่ ออกมาครึ่งแข้งครึ่งเข่านะ ยกที่หนึ่งนะ บนเวทีนี่ก็ ดูว่าเกมการชกนี่ยกแรกนี่ยังไม่เร้าใจนะ เอาเลยครับ เอามาแล้วโหดโหด หนักหนักแรงแรงนะเอามา แม่พยายามย้ำนะ พยายามย้ำไปที่ขา ของวันพิชิตนะ โอ้หัวทิ่ม ล้มไปด้วยกันทั้งคู่นะ หมดยกรับหมดยกที่หนึ่งนะฮะ ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับในศึกพระราชบุรีบทไร่มนต์เพลงสิงห์ที่ โดมโรงเรียนสองชั้นนะอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะไปดูไปให้กำลังใจ โดยผลงานการประกบของเซียนชาติกระสังร่วมกับทางด้านของครูแจ่มบุรีรัมย์ ไปดู โอ้ช่าง ช่างนุ่นศรีเกตต่อยรัฐของไฮโลเล็กสอมีสุวรรณนะแล้วก็เป็นทางด้านของผู้บงโคงชกกันทางด้านของนำวงศักดิ์โอ้โห มีเอกวุฒนาธบุรีชกกันด้านของแสบศักดิ์แสนศักดิ์ทอเทพสุดกวนนะอ่ะเซียนชาติกระสังครูแจ่มบุรีรัมย์ประกบคู่ คู่มวยแปลกใหม่น่าติดตามครับเอกวุฒิฟ้าแสนศักดิ์ใครอยู่ใครไปน่าติดตามนะ นี่ครับยี่สิบเอ็ดกันยายนครับย้ำอีกนิดหนึ่งครับที่โดมโรงเรียนสองชั้นอำเภอกระสังเนี่ย ในยี่ห้อของบริษัทบุรีไร่อ้อยบันเทิงศิลป์ นี่แฟนมวยไม่ควรพลาดนะโดยประการทั้งปวงนะ อ่า โอ้ โดนหมัดนะ เสียงดังพรวดนะร่วงเลยครับ โดน ยังเมาอยู่นะยังเมาอยู่นะของวันพิชิตนะ ยังเมาอยู่นะโอ้โห ทีนี้ไม่เหลือเลยครับ เรียบร้อยเลยนะแม่ โอ้ถึงน็อกเลยนะ โอ้ อ่ะ อ่ะโปรโมเตอร์ครับ บอยสยามครับ